ทุกคนนี่คือกับข้าวของปิ่นวันนี้นะคะ ปิ่นกินน้ำพริกก็จริงนะคะ เป็นปลาป่นแล้วก็ตาแดง แต่เวลาล้างกินแล้วอ่ะปิ่นดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อล้างแบบเค็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไก่ปิ่นใส่เกลือชมพูนิดหน่อย เกลือหิมพานต์ใช่ไหมที่เขาเรียกอะค่ะเรียกอะค่ะ นิดหน่อยแล้วก็ใส่แค่พริกไทยดำแค่นั้นเองค่ะ แล้วไข่ต้มแล้วก็มีมะระมีอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน อร่อย ตอนนี้ปิดรอข้าวอยู่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ อันนี้ผักกวางตุ้งต้มนะคะ ผ่านน้ำเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกๆปิ่นอะไปบ้านย่านะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ที่เกี่ยวกับคิงรับมงกุฎหนุ่มปิ่นไม่รู้ว่าจะพูดยังไงค่ะ แต่ว่าเป็นครบรอบครองราชย์นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ของประเทศอังกฤษ วันนี้วันหยุดนะคะ วันจันทร์แล้วพ่อแม็กเวลก็มารับน้องแม็กเวลน้องเจคอบไปบ้านย่าที่บอสตันนะคะ อยู่ใกล้ๆ แล้วปิ่นก็อยู่คนเดียววันนี้ <laughs> มีเวลาทำคลิปแล้วทุกคน ดีใจมากเลยโมจะเล่าถึงไปดูดอกทิวลิปให้ฟังเนาะจากคลิปที่แล้ว ก็คือว่าไป แต่ว่าก็คิดว่ามันก็แค่จะแบบว่าอากาศมันมืดๆเนาะทุกคนแล้วเสร็จอ้าวไปถึงฝนโปรย The show must go on จ้ะแม่ ไปต่อ <laughs> ใส่ชุดเดรสแล้วอะไรเตรียมแบบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์อะปิ่นอะไม่มีคนพาไปไงก็คือมาแล้วก็คือแบบต้องเข้าไปเสียค่าเข้าคนละ5 ปอนด์แล้วก็นั่นแหละไปถ่ายรูปให้ทุกคนเห็นแต่ปิ่นอะชอบดอกไม้มาก คือแบบหัวใจฟูพองโตมากเลยอะทุกคนเวลาแบบเห็นดอกไม้อะแบบดีใจมากเลยแบบคือปีที่แล้วที่ดีใจก็คือปีที่แล้วอะปิ่น upset ปิ่นเสียใจก็คือปีที่แล้วปิ่นไม่ได้ไปแล้วเสร็จปีเนี้ยต้องไปให้ได้ คืออยากไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยสักครั้งหนึ่งคือเห็นแต่ในแบบว่า เห็นแต่ในทีวีเห็นแต่เพื่อนๆลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆบ้างแต่ไม่เป็นไรเนาะไม่มีแดดแต่ก็ยังได้รูปได้ดอกไม้รูปดอกไม้สวยๆนะทุกคนเนาะแต่ก็ยังโอเคอะไรเงี้ยหวังว่าปีหน้าปิ่นจะไปอีกค่ะ ปิ่นจะไปวันที่แบบมีแดดเนาะเพราะปิ่นจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเพื่อนปิ่นอะใน Facebook อะคือนอฟอกอะมันเป็นแบบบ้านเก่าปิ่นก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ลิงคอนใช่ไหมคะปิ่นก็รู้จักพี่ๆอะเยอะคือปิ่นจะไปแบบหลายปีแล้วขนาดอยู่นอร์ฟอกแต่ก่อนปิ่นยังไม่เคยไปเลยนะทุ่งดอกไม้อันนั้นอะทุ่งดอกไม้ทิวลิปอะ แล้วแบบย้ายมาก็เห็นพี่ๆเขาแถวนั้นแหละ แถวนอร์ฟอกนั่นแหละ เขาลงรูปแล้วปิ่นก็อุ้ยอยากไป ก็คือโอเค week นี้ ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้ว แล้วเขาก็จะตัดดอกไม้ใช่ไหมคะทุกคน โอเค ปิ่นก็ไปทัน ถ้าเป็นไปวันนี้มันมีคนพาไปคือถ้าจะไปเมื่อวานเนี้ยมันไม่มีคนพาไปทุกคน ก็เลยไปวันเสาร์เฮ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่เมืองไทยอากาศร้อนมากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆช่วยได้นะคะ ว่าแล้วก็ดื่มน้ำเลย <laughs> ดื่มน้ำอ่ะเยอะๆช่วยได้นะคนทำให้ร่างกายเราเย็น ปิ่นไปเรียนเกี่ยวกับ healthy มาใช่ไหม เขาบอกว่าการดื่มน้ำเยอะๆเป็นระบบเผาผลาญแล้วจะดีขึ้น มันทำให้ร่างกายเราเย็นใช่ไหม เอ๊ะ ร่างกายเราคิดว่า <coughs> ทำไมร่างกายเย็น มันแล้วเสร็จระบบเผาผลาญเขากลัวเราป่วย ถ้าเราดื่มน้ำเยอะๆเขาก็เลยแบบเผาผลาญเผาผลาญเพราะว่าร่างกายเราเย็นเข้าใจปะคือปิ่นมาพูดต่อเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเพิ่งไปเรียนมา <laughs> เกี่ยวกับสุขภาพไงทุกคนก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะปิ่นกำลังแบบย่างอกไก่นะ แล้วก็หุงข้าวกำลังจะกินข้าวทุกคนเอง ทุกคนเนาะพูดถึงข่าวแอมไซยาไนด์นะ เพราะว่าจากคลิปก่อนดอกไม้อ่ะปิ่นอ่ะพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าแล้วมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแบบได้ข่าวว่า 18 เคสเลยนะ หรือ 15 เคสเนี่ยแหละแอมไซยาไนด์อ่ะแต่ว่าทนายความอ่ะพูดถึงนะปิ่นก็ไม่ได้พาดพิงของเขาเขาก็เกินไปอะเนาะมันน่ามันโหนกเกินไปอะเนาะกูทำได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปิ่นเชื่อแหละว่ามีหลายคนนะไม่ชอบเขาแต่มันก็เป็นหน้าที่ของเขานะทุกคนก็ปล่อยให้เขาแบบดูแลลูกความของเขาไปเนาะเราก็ว่าอะไรได้ไม่เยอะ เพราะว่าอย่างที่เขาออกมาพูดเนาะว่าเขาทำตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะมาดูแลแอมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหรืออะไรก็ตามคือตอนเนี้ยแอมอะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้แบบดำเนินคดีอะไรก็อยู่แค่เรือนจำอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนั่นแหละทุกคนเข้าใจเปล่าถ้าแบบฆ่าคนตายได้ขนาดเนี้ยมันก็มีอะไรที่สืบต่อเนื่องกันอะถึงจะจับแอมได้ใช่ไหมล่ะตำรวจเขาเก่งอะสมัยเนี้ยอย่าคิดว่าโจรจะรอดนะทุกคนใครทำผิดอะอย่าคิดว่าจะรอดนะเพราะว่าที่เมืองไทยอะไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะที่เมืองไทยอะมีกล้องทุกที่เดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะปิ่นปรับไปทำกับข้าวทุกคนแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินคุยเมามอยกันฮัลโหลฮัลโหลทุกคนวันเนี้ยลูกอะไม่อยู่บ้านลูกไปบ้านย่าแม่ก็เลยอยู่คนเดียว ดีใจ <laughs> ฮัลโหลทุกคนมากินข้าวกัน แล้วก็นะวันนี้นะ ปิ่นจะดูซิว่าหมอปลายอ่ะ หมอปลายที่แบบว่า เขาบอกว่าหมอปลายผ่าดวงสยองครึ่งปีหลัง 66 เตือนระวังเขื่อนแตกเอาอีกแล้วหมอปลายมาอีกแล้วเธอ ไปดูดิเขาว่าอะไร
เนี่ยฮะหลังจากดวงเปลี่ยน
ปิ่นไปเอาช้อนแป๊บนึงนะ
ตามที่ท่านยมกระซิบจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้บ้างครับที่ให้เราต้องระวัง
ก็ สึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะ
นั่น
ขึ้นมาเยอะ
สึนามิมาอีกแล้ว
แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี54
หลังปี66
นั่นหมายความว่าในจุดเดิมสุมาตราใช่ไหมถ้า
ไก่
เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน
ค่ะ
ค่ะไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย
ค่ะ
ใช่แล้วก็อาจจะมีการเตือนภัย เราใช้คำนี้เยอะ ค่ะมันก็เลยมีคำนี้ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาตรงหน้าผากตอนนี้คำว่าสึนามิเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วก็หลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเตือนละ
ค่ะ
ว่าเรื่องของที่ไหนที่มีภูเขาไฟแล้วก็ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม
อ่าวไทยเหรอ
นั่น
น่าจะเลยไปหน่อยน่าจะเลยไปหน่อย
คนไทยเตรียมมาเลย
แถบอินโดยังหนักอยู่
ค่ะ
บาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็แดนประดิษฐ์ไปเที่ยวกันบ่อยๆก็อาจจะต้องระวัง
ญี่ปุ่นนะอันนี้เตือนนะ
อันนี้เตือนตั้งแต่ครั้งที่แล้วละ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ครั้งที่แล้วเขาเตือนก็มา
จำได้เลยว่าพูดหลายๆครั้งเนี่ยน่าจะ
ครั้งที่แล้วที่เขาเตือนอ่ะก็มานะเรื่องโลกเนี่ยเหมือนกันหมอปลายเนี่ยเขาทวงมาแล้วเขาก็มามีจริงๆนะ
ไม่ต่ำกว่า5ครั้งตั้งแต่ปีที่แล้วคำว่าแดนประดิษฐ์ใช่แล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นทางเชื่อมของน้ำร้อนและน้ำเย็นไม่เข้าใจนะท่านพูดคำนี้แล้วก็ให้เห็นน้ำมันเป็นคลื่นผสมกันตรงนั้นซึ่งตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล
นี่วิเคราะห์สิ่งที่ท่านพูดก็คือทั่วโลกถูกไหม
ใช่
ประเทศไทยล่ะครับจะได้รับผลกระทบไหม
ประเทศไทย
ผมเห็นหมอดูหลายคนก็ทายไว้เหมือนกันนะครับมีกระทั่งหมอดูทายว่าจะเกิดสึนามิในอ่าวไทยหลายคนก็หัวเราะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสมัยนี้นะ
ใช่แต่ว่าในอ่าวไทยคงไม่มี
น่ากลัว
แต่จะมีได้รับผลกระทบที่ประเทศไทยนะ
มีน้ำกระแทกเข้ามามีแผ่นดินไหวมีการสั่นสะเทือนมีการแจ้งเตือน
น่ากลัวทุกคน
มีการรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ ไม่ตายไม่ร้าวไม่พัง เพราะภัยพิบัติเหล่านี้
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสึนามิที่เราเตือนแหละ
ใช่
ตึกเราก็ไม่ค่อยได้ดีไซน์มาเพื่อแผ่นดินไหวด้วย
ปลาป่นออก
เป็นห่วงนะ
ค่ะ
มากกว่าสองสามชั้นนี่โอ้โหแบบเต็มไปหมดเลย
ซ่อมเขื่อนกันเถอะ
ปิ่นจัดจานไง
จะเกิดเขื่อนแตกเหรอฮะ
ก็มันร้าวเยอะอะค่ะ มันร้าวเยอะด้วยอายุด้วย แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้ซ่อมบำรุงด้วย
อ่ะเตือนหน่อยครับแถวๆไหนบ้างที่สมควรจะเตือน ให้ซ่อมบำรุงนะฮะ
จังหวัดสอเสือมีเขื่อนไหม ถามก่อน ท่านพูดสอเสือ
ใต้เหรอ
สอเสือ ท่านพูดคำว่าจังหวัดสอเสือ ต้นไม้เยอะ มีอากาศชื้น น้ำเยอะ ฝนตกหนัก แล้วก็เป็นที่ที่คนชอบไปเที่ยว
สุราษฎร์เหรอ
แล้วก็อีกที่หนึ่งคือจังหวัดกอไก่ ต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ คนชอบไปเที่ยว
ค่ะ
ท่านให้คิดมาแค่นี้
กอไก่กับสอเสือ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนถ้าขึ้นต้นหรือว่ามีอักษรเนี่ยให้ระวัง
ขึ้นต้นเลย
ขึ้นต้นเลยเหรอ
กระบี่กับสุราษฎร์
อากาศแล้วครับ
เดานะ
จะมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมมะมนุษย์ต่างดาวที่เราเห็นจะมากขึ้น
จะมากขึ้นเยอะ แล้วชัดขึ้นเยอะ แล้วก็จะมีข่าวออกมาแบบชัดเจนพิสูจเลยว่า เท่าที่ศึกษาได้มีกี่สปีชีส์แล้วยังขาดอีกหลายที่หลายแบบหลายรูปแบบ ปีเนี้ยจะได้รู้กัน
มนุษย์ต่างดาวจะมาแล้วทุกคน
โอ้นี่ตกใจแล้วเหรอครับ
ค่ะถึงบอกว่าบ้าต้องบ้าให้สุด
เหตุการณ์ต่างๆอ่ะอย่างที่หลวงพี่พูดนะครับ อันนี้น่าสนใจ เขามาเพื่อส่งสัญญาณ
ใช่
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
คำถามก็คือเขามาส่งสัญญาณว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะถ้าเราเชื่อตามนี้นะ
ขออธิบายแบบนี้ก่อน เขามีหลายกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยอยากให้มองแบบนี้ อยากให้มองว่าโลกเหมือนกับที่ดิน เวลาเราจะซื้อที่
ครับ
เราต้องสำรวจที่
ใช่
เราต้องปรับหน้าที่ดินเหมือนกัน
ใช่
มะเขือ
เออ ตรงไหนมีทรัพยากรดีเราต้องปรับที่ให้เรียบร้อย เขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นเขาอาจจะมาดูที่ก็ได้
นั่น
เพื่อที่จะมาอยู่จริง
เขาอาจจะไม่ได้มาอยู่ในรุ่นเรา เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แล้วเวลาของเขากับเวลาของเรามันแตกต่างกัน มันไม่ใช่รุ่นเรา มันไม่ใช่รุ่นหลานรุ่นเหลน แต่มันจะอีกกี่รุ่นก็ไม่รู้ แต่เขาต้องปรับที่แล้วเขาต้องมาเลือก แล้วเขาก็ต้องไปคุยกันประชุมเหมือนกัน เราคุยเหมือน
มันมีอยู่แล้วแหละมนุษย์ต่างดาวทุกคน
บ้าเนาะมันคือสิ่งมีชีวิตที่มีสมอง และเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองของเขาอาจจะซับซ้อนมากกว่ามนุษย์เราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ่ายรูปแล้วติดตรงไหน
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่เขาอาจจะมาบอกว่า ตรงเนี้ยจะเกิดภัยพิบัตินะ
เผ็ด
ระวังนะ
ค่ะ
มันอาจจะกลายเป็นคำที่เขาบอกว่า ตรงนี้ที่ดี ทรัพยากรดีน่าสนใจ
นั่น
แหม
เออ
ดาวดวงอื่นมีก็ไม่ไปนะ
เราเนี่ยโชคดี
โลกทรัพยากร
ค่ะ
โลกของเราเนี่ยเป็นที่ที่มีทั้งน้ำ
เยอะ
มีทั้งต้นไม้มีทั้งอากาศทุกอย่างมันครบหมด
ครบ
แล้วเจริญด้วย
ปัจจัยพื้นฐานเต็ม
เต็มแล้วไม่ได้เต็มธรรมดา ละลานออกไปข้างนอกด้วย <laughs> เขาก็อยากรู้เหมือนเราเหมือนกันว่าทำไมเราถึงฉลาดขนาดที่เราออกไปได้
ค่ะ
เขาก็ต้องเลือกเหมือนกัน
อันนี้ผมแชร์นะครับผมเคยสัมภาษณ์อาจารย์เทพนมเมืองแมน
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวท่านเป็นคนที่ศึกษาเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาเล่าเอาไว้ว่าเขามีเพื่อนมนุษย์ต่างดาวชื่อพาราซิออสกับเอ็ดดี้เป็นเพื่อนของเขาแล้วเขาก็บอกว่าทุกครั้งที่เราเห็นจานบินเนี่ยทุก
นั่น
ค่ะ
คนที่ถ่ายเห็นนะครับ ทุกครั้งเข้ามาสื่อสารอย่างที่หลวงพี่บอกมาเตือนภัยอย่างสึนามิใหญ่ตอนนั้น
ใช่
อย่างม็อบใหญ่ตอนนั้น
ระดับด็อกเตอร์แล้วเขาไม่งมงายหรอก
เขามาเตือนหลายอย่าง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้มันเรื่องจริงอะ
ครั้งนี้เตือนเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวเลย
มีภาพชัดไหมฮะว่าภัยพิบัติประเภทไหน
ดินปะทุ ไฟปะทุ แล้วก็ใช้คำว่า collapse แบบ ถ้าท่านพูดคำว่า collapse แต่ละครั้งนะ อันนี้ตีจากข้างล่างนะ มันคือ landslide แล้วก็ landslide แต่ก่อนสไลด์เนี่ยมันจะต้องปะทุก่อนแล้วมันถึงสไลด์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลายหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็นฮาวายเอยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นที่
ค่ะ
ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็กลายเป็นแผ่นดินใหม่ มันจะกลายเป็นแบบนั้น แล้วก็อะไรที่ ถล่ม ถล่ม แต่ก่อนถล่มมันปะทุจากข้างล่าง แล้วเขาถึงถล่ม มันจะเป็นการที่เขาเปลี่ยนหน้าดินด้วยวิธีการแบบนั้น
น่ากลัว
นี่หลายคนฟังเราสองคนนึกว่าเราสองคนบ้าไม่ใช่หลวงพี่ขอโทษนะฮะหลวงพี่บ้าแค่คนเดียว
<laughs> ค่ะ เออบ้าคนเดียวค่ะ
ผู้สัมภาษณ์เนี่ย
ใช่
ผมก็บ้าด้วยนะ ขอให้มันไม่เป็นเรื่องจริงหรือว่าขอให้สิ่งที่เรา
<laughs> ค่ะ
เห็นหรืออะไรเงี้ยฮะถ้ามันจะเกิดผลกระทบอาจจะเป็นน้อยกว่าให้เราได้เตรียมตัวแหละนะก็ประมาณนี้
คือจะพูดจริงๆอะนะคะว่า
เตรียมตัวไว้เถอะ
แต่ก่อนอะ เรายังใช้คำพูดว่าขอให้มันไม่เกิดได้
ค่ะ
แต่เขามาเยอะขนาดนี้ แล้วเขาจงใจเปิดขนาดนี้ เราคงห้ามคำนั้นไม่ได้แล้วแหละ เราคงได้แค่คำว่ายอมรับ และเอาตัวรอด แล้วก็ปรับตัวศึกษาพวกเขาให้เยอะ
มาจริงแน่
มาแน่นอน
ให้เห็นเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะในเมืองไทยฮะช่วงไหน
จริงๆก็มาตลอดอะค่ะ แต่เมษามาเยอะเพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนแล้วจอดง่าย มันไม่แฉะ
อากาศร้อนจอดง่าย
<laughs> จอดรถใช่ไหม
ใช่
ซุปเปอร์คาร์
เหรอ อีกทีนึงนะครับเขาจะมาในช่วงไหนนะครับ เมษา
ส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงอากาศร้อนที่แห้ง ที่แล้ง ที่กว้างที่โล่ง
เพราะอะไรครับทำไมถึงเป็นปัจจัยเหล่านี้
มันจอดง่าย <laughs> มันจอดง่าย มันลงง่าย
ก็ไปโน่นดิ
มันสำรวจง่าย
อาหรับโน่น
แล้วมันก็ไม่มีใครเห็น มันเห็นน้อย ใช่
เขาจะมาเปลี่ยนโฉมหน้ามวลมนุษยชาติอะไรบ้าง หลังจากนี้ฮะ
จริง ๆ เมืองไทยเขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ เขาคงไปที่อื่นเยอะมากมายขนาดนั้น
ครับ
มีการทำสนธิสัญญาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดที่เราไม่รู้เรื่องอะนะแต่ว่าประเทศไทยเราก็เป็นที่ไปปลาย
ครับ อืม
ที่อาจจะเป็นอะไรที่เขาอาจจะคิดว่า เออมันมีครบ
ครับ
แล้วมันก็พังง่าย
อืม
เออ
โอ้โหเป็นอีกเรื่องที่ตกใจนะ
ก็ตุรกีหรืออะไรนั่นน่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันรวมกับอะไรรู้ไหมเราบ้าแล้วเราต้องบ้าให้สุดเทปนี้ขอร้องนะคะ หมอปลายออกไปไหนอย่าเอาอะไรเฟี้ยงนะคะ <laughs> คือการที่มีต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศเยอะๆ
ครับ
มันทำให้เกิดการผสมในเรื่องของเผ่าพันธุ์
อืม
สีผิวเอยสีตาเอยสีผมเอย
ครับ
พวกนี้เขาเข้ามาเขาผสมแบบนี้
เขาอาจจะอยู่เดินปะปนอยู่กับพวกเราอยู่แล้วก็ได้
ถูกต้อง อันนี้ไม่ได้บ้านะ เพราะว่ามันมีจริง ๆ มันมีจริง ๆ ถ้าไป search ดูหรือว่าไปศึกษาจริง ๆ ในนาซาหรืออะไรต่ออะไร คนที่เก่งๆ หรือมีความสามารถที่เหนือมนุษย์ และเขาไม่ใช่มนุษย์แต่ปะปนอยู่ในมนุษย์เขามีจริง ๆ แล้วมีมานานแล้วด้วย
อืม
มีอยู่แล้วแหละเอเลี่ยน
ขยายเผ่าพันธุ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สร้างอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเขาแค่หน้าตาเหมือนมนุษย์แต่สีตาเขาสวย
มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้เปล่า บนท้องฟ้าจักรวาลท้องฟ้านี่คือกว้างมากเลยนะไหนจะแบบว่าระบบจักรวาลของเราพุธศุกร์โลกขนาดโลกอ่ะอยู่ใกล้พระอาทิตย์โลกยังมีมนุษย์อยู่เลยดาวอื่นมันก็ต้องมีแบบคนสิ่งมีชีวิตอยู่แน่นอนมีแน่นอน1,000,000%เอเลี่ยนนะ
ความแตกต่างที่
ถึงไม่มีใครการันตีได้เราก็สังเกตได้เนาะจริงๆขนาดโลกของเรายังมีมนุษย์อาศัยเลยบนท้องฟ้ามีกี่ดาวมันมีอาศัยอยู่แล้วมันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว
จะสังเกตเห็นได้ก็คือสีตาเหรอ
ถูกต้อง
สีตาอะไรฮะ
สีตาอาจจะมีทั้งเขียว มีทั้งฟ้า หรือสีตาที่ใสผิดปกติ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นคอนแทคเลนส์อะใส่เข้าไปจะได้งงๆ
อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน sensitive มากๆอืม
เพราะมัน sensitive แต่มันสนุกนะผมมีคนถามผมเรื่อยนะครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้ว่าแต่ผมชอบผมว่ามันสนุก
อ่ะ เราต้องพูดคำนี้ก่อน เป็นพระทำไมถึงกล้าบ้าขนาดนี้
ทำไมถึงบ้า
เออทำไมถึงกล้าบ้าทำไมถึงกล้าพูดขนาดนี้พระพุทธเจ้าพูดถึงทวีปสี่ทวีป
ทำไม
ฮาสุนี
ครับ
มีคำว่าอุตรทวีป
อืม
แล้วอยู่ตรงไหนล่ะ มนุษย์คือมนุษย์ แล้วท่านพูดถึงที่อื่นเนี่ย ท่านไปที่ไหน แล้วทำไมท่านพูดถึงว่าเขามีวิวัฒนาการมากกว่าเรา เขามีเด็กที่หิวนม
หมอปลายนี่เขาแบบจบการศึกษามาสูงพอสมควรนะ แล้วเขาพูดก่อนหน้านี้ว่าเขาอ่ะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
แต่ไม่ต้องหานม นมออกมาจากนิ้ว แล้วก็มีเรื่องที่พระโมคคัลลานะ ขออนุญาตออกไปบิณฑบาต
ค่ะ
ที่อีกที่หนึ่งที่ไกลกับผู้หญิงสองคน ซึ่งตีความว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่พระพุทธองค์ไม่อนุญาต มีเขียนไว้ในพระไตรปิฎก อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมไตรภูมิพระร่วง มีการพูดถึงดินแดนดินแดนหนึ่งที่พูดถึงจักรวาล และไม่ได้มีแค่เรา
ค่ะ
พระพุทธศาสนามี เราต้องพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้คิดว่า
ครับ
เออ ใครบ้าบ้ากันต่อ แต่เราอยู่ในคราบของผ้าเหลืองแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีหลักฐานอ้างอิง เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษากันต่อเท่านั้นเอง
ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าในสุริยะจักรวาลเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแค่หนึ่งเดียว
เออ
เพราะมันมหาศาล มันอนันตกาลมาก
ใช่
คุยเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยหนะครับ
ดังแม่พูด
หลังจากโควิด-19 นะครับหลวงพี่ เห็นมันจะวิวัฒน์วิวัฒน์ มันจะเหมือนจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ มันจะเหมือนจะหายไปก็ไม่หายไป หลังจากนี้ครับ ไอ้โรคระบาด หรือไอ้โรคที่กลายพันธุ์ เราควรจะต้องระวังอะไรฮะหลังจากนี้
เราไม่พูดคำว่าโควิดละ
ครับ
ยังใช้คำเดิม แต่มันจะมีโรคใหม่ที่มันผสมกันหมดเลย ผสมกันแล้วก็เชื้อเอดส์เป็นหลัก
ยังมีโรคมาอีกเหรอ
HIV เป็นเชื้อพื้นฐาน
เหมือนตอนที่เราคุยกันตอนนั้น
ใช่ แล้วก็จะมีเชื้อโควิดมาผสมแต่เป็นโควิดรุ่นโบราณ
โอ้โห
ไม่ใช่โควิดรุ่นใหม่
ครับ
โควิด
แล้วก็โรคเก่าอย่างเช่นพวกกาฬโรค วัณโรค กลับมาผสมอีกรอบหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นโรคประดิษฐ์
หมายความว่า
น่ากลัว
เป็นโรคที่สร้างขึ้น
จากห้องทดลองอีกแล้วเหรอ ประเทศเดิมหรือไม่อย่างไรฮะ
น่า
ที่เขาสงสัยกันนะ นี่ผมถามตามข่าวนะ
ประเทศเดิมที่ไหนไม่รู้อะ แต่ว่ามันมีที่หนึ่งที่หลวงพี่อยากเรียนภาษาเนี้ย และคิดว่าก็มีหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้น
ตกใจนะเนี่ย มาแน่
มาค่ะ มา แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก
คำถามคือมันเป็นเชื้อที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นอาวุธ
แค่นี้ยังตายกันไม่พอ
หรือว่าเป็นเชื้อที่เขาทำการทดลองแล้วมันหลุดออกมา
อาวุธค่ะ
อาวุธชีวภาพ
ใช่ แต่ไม่ได้กะที่จะฆ่าหรือกลืน แต่แค่เอามาทดลอง แต่ว่าคุมไม่อยู่ แต่รอบเนี้ยดูเหมือนจะคุมเก่งกว่าครั้งที่แล้ว
เมื่อไหร่ฮะ มันจะเข้ามา ต้องระวังเมื่อไหร่
พฤษภาสิงหากันยา
ปีนี้เหรอ มันจะสร้างความเสียหายมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันครับ
ไม่ค่ะ
หรือน้อยกว่า
น้อยกว่า
โล่งอกโล่งใจหน่อยนะ เราต้องฉีดวัคซีนกัน 10-20 เข็มเหมือนที่ผ่านมา
มันฉีดได้ไหมวัคซีนพวกกาฬโรควัณโรค
ไข้รากสาดอะไรพวกนี้
ใช่ พวกนี้ฉีดกันใหม่
ก็อาจไม่อันตรายเท่ากับการสูญเสียของโควิด 3 ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องคดีใหญ่ๆนะฮะอย่างคดีการพนัน อย่างทุนจีนเทา อย่างนักการเมืองที่มันฮั้วกันอย่างมาเก๊าอะไรต่างๆนานา คดีเหล่านี้ฮะ Forex 3D สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันมีอยู่นะฮะมันจะหนักขึ้น หรือว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่มันยุติธรรมหรือว่ามันจะหายไปโดนเป่า
หายค่ะ
เพราะโดนเป่านะ
ไม่ทราบว่ายังไงแต่ก็ความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จบไป
จบกันไป
ใช่
มีคนติดคุกไหมฮะ
ก็ยังไม่เห็นนะคะ
คดีมาเก๊ามีดาราออกมาแฉคำถามก็คือไอ้คนที่ถูกแฉเนี่ยฮะว่ามีส่วนของเว็บการพนันเหล่านี้ฮะจะติดคุกหรือดาราจะเป็นคนได้รับผลกระทบในการซวยในครั้งนี้ฮะในการออกมาแฉ
ดาราซวย
ถึงชีวิตไหมติดคุกเหรอ มันจะจบปลายทางมันจะเป็นแบบไหน
เบาๆแล้วเปลี่ยนชื่อ
แต่ยังมีอยู่
ใช้ชื่อใหม่ คนเดิมทุนเดิม
เราทำอะไรทุนเดิมนั้นไม่ได้เหรอกระบวนการยุติธรรมทำไม่ได้เหรอ
พูดไปเรื่อย
มีคดีใหญ่ไหนที่มันจะปะทุขึ้นมาในอนาคตที่เราต้องระวังนะสำหรับประชาชนทั่วไปนะ
โอเคมันจะมีเรื่องของการกู้เงิน มันจะมีเรื่องของการกลับมาเป็นระบบเก่าๆคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ใช่แต่เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าแชร์
มาแล้ว
เขาอาจจะเรียกอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันจะเป็นแนวเดิม
ค่ะ
แล้วก็สูญเสียเสียหายกันหลายร้อยหลายพันล้านเหมือนกันใช่แล้วก็จะเป็นคนดัง
เป็นขอบคุณสำหรับ Subscribe ใหม่นะคะ ดีใจมาก1 sub 2ครับปิ่นดีใจให้กำลังใจปิ่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อิ่มแล้วเมาส์มอยหมอไป